สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับเป๊ปซี่อีกแล้วนะคะ วันนี้อารยะสุขต้องแชร์วันศุกร์และคุณจะมีความสุขค่ะ แซวเองนะคะ <laughs> ก็อยากจะบอกว่าวันนี้จะมาพบกับการสปอยหนังสือค่ะโหบอกเลยค่ะว่าหนังสือเล่มนี้นะคะอารยะสุขดีมากๆเลยนะคะ ก็คือเขียนโดยศาสตราจารย์ดรเกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์นะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของอารยะสุข ซึ่งท่านนะคะได้พูดข้อคิดเกี่ยวกับอารยะสุขอ่ะไว้ดีมากๆเลยนะคะ ที่บอกว่าคนเราเนี่ยมีชีวิตเดียวควรอยู่อย่างมีความสุข ไม่ควรจมกับความทุกข์ค่ะ แต่น่าเศร้าค่ะ คนที่วิ่งหาความสุขก็มักจะไม่พบความสุขแท้ ซึ่งหนังสือเล่มนี้จะเป็นคำตอบให้กับชีวิตของเราผ่านบทกลอนนะคะ ที่ท่านอาจารย์ดรเกรียงศักดิ์นะคะ ได้เขียนเป็นบทกลอนขึ้นมาจากหนังสือเล่มนี้ เดี๋ยวอ่านให้ฟังสักหนึ่งประโยคนะคะ บอกไว้ว่า คนตามหาความสุขมักพบทุกข์มิอาจสุขชื่นใจได้ดั่งหวัง แต่ค้นหาความดีกับมีพลัง พบสุขดั่งได้ทองกองทวี เมื่อทำดีมอบให้ใจบริสุทธิ์ จิตจะผูกความสุขทุกวิถี ช่วยเหลือคนเก็บของให้ใจยินดี อิ่มหรือดีเกิดสุขใจที่ได้ทำว้าวเป็นไงคะ เป็นบทกลอนที่ไพเราะมากๆเลยค่ะ และยังมีบทกลอนบทกวีที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้ค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็จะมีภาพสวยๆที่เป็นข้อคิดดีๆ ที่เมื่อไหร่ก็ตามค่ะ ถ้าใครอ่านเล่มนี้จะได้ข้อคิดดีๆ เอาไปแชร์ใน Facebook ก็ได้นะคะ แชร์ใน Instagram ก็เหมาะค่ะ ไม่ว่าจะแชร์ในที่ไหนก็สามารถเป็นข้อคิดให้กับเราได้ ก็อยากฝากไว้นะคะว่าหนังสือเล่มนี้ดีจริงๆค่ะ อยากจะให้ทุกคนได้มีโอกาสได้ลองไปอ่านดูนะคะ แล้วพบกันใหม่ในเล่มหน้านะคะ เดี๋ยวมาสปอยหนังสือเล่มใหม่ให้ฟังสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย